สวัสดีค่ะ เราจะเรียนในเรื่องของการบำรุงรักษา ดูนะดูหน้านี้นะ อยู่ในหนังสือพาทีนะคะลูก อ่านเสริม นั่งดีๆค่ะ เวลานั่งนั่งให้เรียบร้อยค่ะ ลูกนั่งขัดสมาธิดีๆนะอ่านเสริมเห็นไหมคะเปิดมาหน้านี้ก่อนนะ อ่านเสริมในหน้าที่ 47 นะคะ อ่านเสริมการดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้ก่อนนะ เดี๋ยววันจันทร์เราถึงจะเรียนในบทที่ 3 นะคะมาดูนะคะ อ่านเสริมในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์หน้าที่ 47 นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือขึ้นมานะคะ เราจะเรียนในเรื่องนี้นะคะ เราจะมารู้จักเกี่ยวกับแป้นพิมพ์เมาส์นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นอ่านเสริมในเรื่องของการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ ในหน้าที่ 47 นะคะมาดูนะคะดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิดีโอคลิปเกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆดูก่อนนะคะครับ
หน้า77วรรณคดีลำนำหรือภาษาพาที
หน้า 47 ครับ ภาษาพาทีครับ บทที่ 3 ข้างหลังบทที่ 3 แต่บทที่ 3 เรายังไม่ได้เรียน เรามาเรียนเรื่องอ่านเสริมก่อนนะคะ ในหน้าที่ 47 นะคะ 47 ภาษาพาทีค่ะลูก 47 นะคะ
โอเค
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ IT Indie Studio นะครับ วันนี้จะมาสอนการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ครับ เรามาดูส่วนของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เราจะทำการสอนการดูแลรักษาทำความสะอาดในวันนี้นะครับ ก็คือ 1 จอภาพ เคส แป้นพิมพ์ และก็เมาส์นะครับ ครับในส่วนของการดูแลรักษาจอภาพนะครับ ก็คือเราไม่ควรที่จะใช้มือแตะที่หน้าจอนะครับ จะทำให้จอลายแล้วก็ติดคราบ แล้วก็ไม่ให้วัตถุหรือน้ำนะครับ ไปโดนที่จอภาพนะครับไม่ควรเอาอุปกรณ์ที่เป็นแม่เหล็กเข้าใกล้จอภาพสำหรับการดูแลทำความสะอาดนั้นนะครับ ก็คือเราจะใช้ผ้าชุบน้ำบิดให้แห้งแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ หรือจะใช้น้ำยาทำความสะอาดจอก็จะดีมากนะครับ เมื่อไม่ใช้งานจอแล้วเราก็ใช้ผ้าคลุมจอให้สวยงามนะครับ
อันนี้ก็คือเห็นไหมคะอยู่ในหนังสือของนักเรียนนะคะ หน้าที่17นะคะ อันดับแรกคือจอภาพนะคะ จอภาพนะคะเด็กๆนะคะ ก็คือควรหมั่นนะคะ ควรหมั่นทำความสะอาดโดยใช้ผ้าอะไรคะลูก ใช้ผ้าชุบน้ำผสมกับสบู่อ่อนๆเล็กน้อยนะคะ ก็คือ บิดผ้าให้มันหมาดนะคะ แล้วก็เช็ดนะคะ จอภาพนะคะ รอบๆนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าแห้งอีกหนึ่งรอบนะคะ เช็ดน้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเวลาที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็ใช้ผ้าคลุมจอนะคะ หลังจากที่เราเลิกใช้นะคะลูก อันนี้ก็คือเป็นการดูแลรักษาเกี่ยวกับ จอภาพนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป
ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการดูแลรักษาแป้นพิมพ์ คีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ การดูแลรักษาของมันก็คือไม่เคาะคีย์บอร์ดหรือกดแป้นพิมพ์แรงๆ ไม่ให้น้ำเนี่ยหกลงบนคีย์บอร์ดแล้วก็พวกอาหารเนี่ยไม่ควรกินขณะใช้งานนะครับจะทำให้เศษเนี่ยตกลงไปในคีย์บอร์ดได้นะครับ การทำความสะอาดก็คือใช้ไม้ขนไก่ปัดหรือว่าแปรงนะครับมาปัด เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันจับที่คีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ
ต่อไปแป้นพิมพ์ได้ไหมคะ อยู่ในหนังสือเด็กๆเห็นไหมคะ แป้นพิมพ์นะคะ เราก็จะทำความสะอาดยังไงคะทำความสะอาดโดยจับแป้นพิมพ์คว่ำลงนะคะ วิธีการดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็จะจับแป้นพิมพ์คว่ำลงนะคะ ใช้แปรงหรือไม้ปัดขนไก่นะคะ ปัดเบาๆนะคะ ปัดฝุ่นออกนะคะลูก จากนั้นก็เช็ดด้วยน้ำนะคะ น้ำสบู่อ่อนๆนะคะ ระวังอย่าให้น้ำหรือว่าอะไรตกลงมานะคะ อยู่ในแป้นพิมพ์นะคะ ต่อไปมาดูต่อก็คือเมาส์นะคะผ่านไปแล้วจอภาพแป้นพิมพ์เมาส์นะคะ ต่อไป เมาส์ค่ะ
ครับต่อไปนะครับการดูแลรักษาเมาส์ที่ใช้กันอยู่นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเนี่ยเมาส์เนี่ยควรจะใช้ตรงที่มีแผ่นรองเมาส์นะครับ แล้วก็การทำความสะอาดนะครับใช้ผ้าเช็ด ใต้เมาส์นะครับในลักษณะนี้ แล้วก็ไม่ควร เคาะเมาส์นะครับกับพื้นแรงๆหรือว่าทำเมาส์ตกกระแทกพื้น จะทำให้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเสียนะครับแล้วก็พังใช้งานไม่ได้
ต่อไปนะคะเมาส์อันนี้ก็คือเมาส์ใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้ก็คือควรนะคะทำความสะอาดนะคะ ถูกลิ้งไปมาก็ได้นะคะ หรือว่าสัมผัสลูกกลิ้งอย่างสม่ำเสมอนะคะ อันนี้ก็คือการทำความสะอาดนะคะ เวลาเราใช้เมาส์เราก็ไม่ต้องเคาะเมาส์ให้มันแรงใช่ไหมคะ ต่อไปอันนี้ก็คือต่อก็คือเป็นการดูแลรักษา
ครับต่อไปเรามาดูการดูแลรักษาเคสนะครับหรือว่าเราเรียกว่า
เคส
CPU นั่นเองนะครับ ตัว
เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากล่อง CPU นะคะ ลูกอันนี้เห็นไหมคะกล่องสีดำนี้นะคะเขาเรียกว่าเคสนะคะ หรือเรียกง่ายๆอย่างหนึ่งว่ากล่อง CPU นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนมาในวิชาคอมพิวเตอร์แล้วแหละนะคะ
นี้นะครับเราให้อยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำไม่ควรให้อยู่ในอุณหภูมิที่สูง แล้วก็ห้ามให้น้ำหรือว่าอาหารเนี่ยหกลงใส่ตัวเครื่องครับ ส่วนการทำความสะอาดนั้นเราสามารถใช้ผ้าเช็ดรอบตัวเครื่องได้นะครับ เพื่อทำความสะอาดพวกฝุ่นอะไรพวกนี้ไม่ควรใช้น้ำฉีดที่ตัวเครื่องนะครับ
เมื่อต่อมานี่ก็คือกล่อง CPU ใช่ไหมคะ การรักษาทำความสะอาดก็คือทำความสะอาดโดยบริเวณด้านหลัง ด้านหน้าช่องที่ไม่ใส่แผ่นนะ แผ่นซีดีหรือว่าแผ่นดิสนะคะ ลูกก็คือเมื่อเราปัดฝุ่นนะคะ เราก็ปัดให้มันเบาๆนะคะ แล้วก็อย่าใช้น้ำใช่ไหมคะ อย่าใช้น้ำนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องมันแห้งนะคะ ต่อไปต่อนะคะ
ครับนี่ก็คือการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ เราสามารถนำวิธีการทำความสะอาดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ไอทีอื่นๆได้นะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ
อันนี้ก็คือเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นะคะลูกต่อไปนะคะ เด็กๆคงได้เรียนเกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์มาแล้วนะคะต่อไปจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำอยู่ในหน้านี้นะคะ เด็กๆเปิดขึ้นมาในหน้านี้เห็นไหมคะ หน้าที่ เท่าไหร่คะ หน้าที่23นะคะในเรื่องของบอกความหมายอธิบายและฝึกการใช้คำนะคะอ่านในหน้าที่23นะคะเด็กๆเปิดขึ้นมา เมื่อกี้เด็กๆได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆก็มาดูนะคะ ว่าเขาจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับอะไรนะคะ เปิดแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเชื่อขอเช็คชื่อก่อนให้ ภานุพงศ์พัชพล แล้วก็ใครอีกที่เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8ห้องนี้เข้ามา8คนนะวันนี้นะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูนะคะเขาจะถามนะคะ ในหน้าที่23เด็กๆเปิดขึ้นมาหรือยังคะแบบฝึกหัดในหน้าที่23เด็กๆเปิดขึ้นมาหรือยังคะ เปิดขึ้นมาหรือยังคะ ภูริพัฒน์ เลขที่6เหรอภูริพัฒน์ที่6เช็คชื่อก่อนนะ เด็กๆเห็นไหมคะแบบฝึกหัดเด็กๆในหน้าที่23นะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะเด็กๆมาดูนะคะมาดูกันนะคะ
จึงเรียกขายานะ เพราะตัวเราถูกทดได้ว่าจะหายนะคะ เป็นมีผลเรียกว่ากระชับอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์
มาดูเด็กๆดูในหนังสือของตัวเองนะคะดูดานุนัยดูดานุนัยลองอ่านด้านซ้ายมือของดานุนัยอยู่ว่ามันมีคำว่าอะไรบ้าง
ครับ
ว่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะดานุนัยอย่าพึ่งอ่านนะคำสั่งเขาสั่งว่าขีดเส้นโยงคำที่มีความหมายตรงกันเด็กๆดานุนัยอ่านตรงข้างซ้ายก่อนนะคำว่า shutdown เครื่องแฮงอะไรนะคะเด็กดานุนัยอ่านก่อนนะคะอ่านก่อนนะคะ
ชัทดาวน์ เครื่องแฮงก์ อีเมล อินเทอร์เน็ต เว็บไซต์
ต่อไปด้านขวาค่ะพานุพงศ์เราอ่านสิคะว่ามีอะไรบ้าง เห็นไหมเครื่องค้าง เห็นไหมคะหน้า23ค่ะเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นแล้วก็อ่านค่ะว่ามันมีอะไรบ้างคะเครื่องค้าง เอาอ่านต่อ
เครื่องค้างปิดเครื่อง เครือข่ายคอมพิวเตอร์ ไปรษณีย์อิน
อินเทอร์เน็ต
เทอร์เน็ต ที่อยู่ของเว็บไซต์
ที่อยู่ เว็บเด็กๆดูนะคะในหนังสือของเด็กๆจะมีใช่ไหมคะมีคำว่า shutdown เครื่องแฮงอีเมล อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์เครื่องค้างปิดเครื่อง เครือข่ายคอมพิวเตอร์ไปรษณีย์อินเทอร์เน็ตที่อยู่ของเว็บนะคะเขาให้เด็กๆโยงเส้นนะคะโยงเส้นเกี่ยวกับ คำที่มีความหมายนะคะตรงกันนะคะอันดับแรกนะคะ shutdown ก็คืออะไรคะก็คือปิดอะไรคะลูก ปิดอะไรคะ shutdown คือ อะไรคะเด็กๆตอบ shutdown คือปิดอะไรคะ
ปิดเครื่อง
shutdown คือปิดอะไรคะ
ปิดเครื่อง
ปิดเครื่องโยงมาเลยค่ะด้วยปากกาสีแดงค่ะเอาไม้บรรทัดขีดเส้นตรงนะคะโยงมาหาคำว่าปิดเครื่องนะคะ shutdown โยงมาหาคำว่าปิดเครื่องนะคะต่อไปเครื่องแฮงล่ะเด็กๆจะคิดว่าอะไรคะเครื่องแฮงคืออะไรคะเมื่อกี้
เครื่องค้าง
เครื่องแฮง เครื่องแฮงคืออะไรคะ
เครื่องค้าง
เครื่อง
เครื่องแฮงคือเครื่องค้างนะคะมาดูนะคะ ต่อไปอีเมลล่ะ ยังไม่เฉลยนะอีเมลคืออะไรคะอีเมลคือ อะไรคะลูกอีเมลคือ
เครือข่ายคอมพิวเตอร์
ที่อยู่ของเว็บ
อีเมลคืออะไรคะ
เครือข่ายคอมพิวเตอร์
เครือข่ายของเว็บมาต่อไปมาดูต่อ
นะคะ ให้นักเรียนดูจากโจทย์บอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ
นะคะ
ขีดเส้น ขีดเส้นให้ตรงคำที่มีความหมายกันนะคะคำแรก shutdown shutdown เราใช้ทำอะไรคะ ปิดเครื่องนะคะ มีความหมายตรงกัน shutdown ใช้ปิดเครื่อง ต่อไปเครื่อง hang เป็นยังไงคะ เครื่อง hang ก็คือเครื่อง ค้างค่ะ เครื่อง hang อุ้ยทำไมทำอะไรไม่ได้เลยนั่นแหละ ที่ภาษาเราจะเรียกว่าเครื่องค้างและเครื่องค้างและนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าอีเมล
ต่อไปคำว่าอีเมลเด็กๆคิดว่าอะไรคะอีเมลคืออะไรคะ อีเมลคือ อะไรคะลูก เอา แป๊บนึงนะช่วยกดเลย อีเมลคืออะไรคะอีเมลคือ อะไรคะอีเมลคือ เมลคืออะไรคะเด็กๆ เมลคืออะไรคะลูกเมลคืออะไรคะ
บริ นิก
เมลคืออะไรที่เด็กๆจะตอบเมลคืออะไรเมลคืออะไรคะ
ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์
ลองดูนะการตอบไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เห็นไหมเครื่องเชื่อเลยค้างเลยทีนี้นะ แป๊บหนึ่งนะลูก แป๊บหนึ่งนะคะ
ชื่อว่าอะไรนะชื่อ
หน้า23ค่ะหน้า23ค่ะภาษาพาทีค่ะ23นะคะลูก23เด็กๆเห็นไหมคะ23นะคะ เอาใหม่นะคะ มันค้าง
ภูมิยืนทำอะไร
เห็นไหม เด็กๆเห็นไหม
เห็นครับ
หน้า 23 เว็บไซต์นะคะ ให้นักเรียนดูจากโจทย์บอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ ขีดเส้น ขีดเส้นให้ตรงคำที่มีความหมายกันนะคะคำแรก shutdown shutdown เราใช้ทำอะไรคะ ปิดเครื่องนะคะ มีความหมายตรงกัน shutdown ใช้ปิดเครื่อง ต่อไปเครื่อง hang เป็นยังไงคะ เครื่อง hang ก็คือเครื่องค้างค่ะ เครื่อง hang อุ้ยทำไมทำอะไรไม่ได้เลยนั่นแหละ ที่ภาษาเราจะเรียกว่าเครื่องค้างและเครื่องค้างและนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าอีเมล อีเมลในที่นี้ก็คือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ
การตอบถูกนะคะไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์
ปัจจุบันนี้เราไม่ต้องวิ่งส่งจดหมายหากันแล้วนะคะ เราส่งข้อมูลผ่านอีเมลค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
การตอบถูกนะคะ อีเมลการตอบว่าไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ต่อไปมาดูอินเทอร์เน็ตกับเว็บไซต์นะคะอินเทอร์เน็ตเด็กๆจะตอบว่าอะไรคะ
เครือข่าย
อินเทอร์เน็ตเด็กๆจะตอบว่า
เครือข่ายคอมพิวเตอร์
เครือข่าย
เครือข่ายคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตนะคะ เขียนแบบเดียวกันนะคะ มีความหมายเดียวกัน ก็คืออะไรคะลูกขา คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตนะคะ คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และข้อสุดท้ายค่ะ เว็บไซต์ก็คือที่อยู่ของเว็บนะคะ เว็บไซต์ก็คือที่อยู่ของเว็บค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลากเส้นให้ถูกต้องด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าคำนี้มีความหมายว่าอะไร ข้อถัดไปค่ะ ข้อที่2 ดูภาพและเขียนคำในช่องว่างนะคะ
ดูภาพแล้วเขียนคำในช่องว่างนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพอะไรคะ เมื่อกี้ที่เราเรียนมา เมื่อกี้ที่ดูวิดีโอคลิปเกี่ยวกับอะไรคะ เมื่อกี้ที่เราเรียนมาคืออะไรคะ คืออะไรคะลูก
จอครับ
จออะไรคะ จออะไรคะเด็กๆ จออะไรคะ จออะไรคะ ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ จออะไรคะ ทอฟฟี่ จออะไรคะเนี่ย จออะไรคะ ทอฟฟี่
จอคอมพิวเตอร์
จอคอมพิวเตอร์ ทอฟฟี่ตอบ จอคอมพิวเตอร์ที่เหลือตอบ จออะไรแต่ทุนาย อนุนาย จิระกัญญาภูมิโอ้ยเนาะ
ครับ
คือจออะไรคะลูก
จอคอมพิวเตอร์
จอคอมพิวเตอร์เด็กๆมาดูนะคะ
หน้าเราไม่ต้องวิ่งคอมพิวเตอร์
กลับมา
ดูภาพและเขียนคำในช่องว่างนะคะ จากการที่นักเรียนได้เห็นภาพนี้ นักเรียนลองตอบพร้อมคุณครูสิคะว่าภาพที่นักเรียนได้เห็นคืออะไรคะ มอนิเตอร์ใช่ไหมคะ หรือจอภาพค่ะ ต่อ
มอนิเตอร์นะคะ หรือว่าจอภาพนะคะเด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ มอนิเตอร์หรือว่าจอภาพนะคะ อันนี้ก็คือจอภาพที่เชื่ออธิบายนะคะ การดูแลบำรุงรักษาไปแล้วนะคะ อันนี้คือจอภาพนะคะเด็กๆเขียนลงไปเลยค่ะมอนิเตอร์นะคะ หรือว่าจอภาพ ต่อไปอันนี้เป็นรูปร่างอะไรคะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆอันนี้คือ
แป้นพิมพ์
อะไรคะ
คีย์บอร์ด
แป้นพิมพ์
แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดนะคะดูนะคะ
ไปนะคะภาพที่ได้เห็นอันนี้ก็คือ คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะคะ
เก่งค่ะคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะคะ อันนี้ก็คือคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะคะเด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ อยู่ในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ คีย์บอร์ดหรือว่าแป้นพิมพ์นะคะ เขียนตัวบรรจงขึ้นบรรทัดนะคะเด็กๆเด็กๆฝึกใช้ปากกานะคะลูก งานการอ่านนิทานใครยังไม่ส่งให้เด็กๆส่งมาด้วยนะคะ มีส่งมาแล้วทอฟฟี่นะคะ ที่เหลือยังไม่ได้ส่งนะคะ ใครยังไม่ได้ส่งส่งมาด้วยนะคะต่อไปเด็กๆดูนะคะ
อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ พบกันใหม่ในหน้าถัดไปค่ะ
ต่อไปหน้านี้นะคะ
สวัสดี
หน้านี้
หน้า 24 แล้วนะคะ หน้า 24 ค่ะ นักเรียนลองดูนะคะ รูปที่นักเรียนเห็นนี่คืออะไรคะลูก
รูปที่เด็กๆเห็นคือรูปอะไรคะ
เมาส์
คืออะไรคะลูก
เมาส์
คือเมาส์ไหมคะคือเมาส์เด็กๆมาดูนะคะ
เมาส์
ว่าจะใช่เมาส์ไหม
ค่ะ ตัวนี้นะคะเรียกว่าเมาส์ค่ะ รูปถัดไปค่ะ รูปนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนก็จะเขียนเป็น CPU แต่จริงๆแล้วกล่องอันนี้นะคะ คุณครูจะเรียกว่าเคสค่ะ สระเอ คอควาย สอเสือนะคะ นักเรียนจะเขียนคำว่าเคสหรือ CPU ก็ได้นะคะ CPU ในที่นี้ก็คือหน่วยประมวลผลที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ ให้เข้าใจตรงกันนะ กล่องนี้เรียกว่าเคส แต่ถ้าหน่วยประมวลผลเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ด้านในนะคะ ถึงจะเรียกว่า CPU นะ
อันนี้เมาส์นะคะอันนี้เรียกว่าเคสหรือว่า CPU นะคะ แต่ส่วนมากนะคะเด็กๆจะชอบเรียกว่ากล่อง CPU ใช่ไหมคะอันนี้เรียกว่าเคสนะคะ เด็กๆคงจะได้เรียนมาแล้วแหละนะคะในวิชาคอมพิวเตอร์นะคะคุณครูก็จะสอนว่าอันไหนคือไหนนะคะ ต่อไป
คะ ตัวต่อไปค่ะรูปที่นักเรียนเห็นนี้คือรูปอะไรคะ รูปอะไร
รูปที่เด็กๆเห็นนี่คือรูปอะไรคะลูกเห็นไหมคะที่มันเป็นแผ่นกลมๆคืออะไรคะ แผ่นอะไรคะ
ดี
NCD
แผ่นซีดีมีหน้าที่ไว้ทำอะไรคะแผ่นซีดีคือมีหน้าที่ไว้ทำอะไรเด็กๆ
CD เอาไว้ดู
เอาไว้ เปิด
เอาไว้ดู
เอาไว้อะไรคะ
ไว้เปิดดู หนังดู เพลงดู
เอาไว้บันทึกข้อมูล
เอาไว้บันทึกข้อมูลบางคนขอไว้บันทึกข้อมูลนะคะมาดูนะคะอันนี้ก็คือ
คะเขียนได้ไหม ค่ะรูปนี้ก็คือแผ่นดิสก์นะคะหรือเราจะรู้จักในปัจจุบันนี้จะเรียกว่าแผ่น CD หรือแผ่น DVD ใช่ไหมคะชื่อที่เป็นทางการเขาคือแผ่นดิสก์นะคะอย่าลืมมีคอควายมีกอไก่การันด้วยนะคะ ข้อต่อ
นี่ก็คือแผ่นดิสใช่ไหมคะหรือว่าแผ่น อะไรคะ CD ใช่ไหมคะเวลาเราจะ save งานหรือว่าอะไรนะคะเราสามารถ save ลงไปในแผ่น CD ได้นะคะแต่ทุกวันนี้นะคะเราไม่ค่อยใช้กันนะคะเราจะใช้เฉพาะเก็บตรงไหนคะเก็บตรง แฟลชไดรฟ์ใช่ไหมคะ หรือว่าเราจะลงตรงใน Google Drive แต่ละคนนะคะใครที่มี Google Drive นะคะ เราก็จะเก็บงานไว้ที่ Google Drive นะคะ งานจะได้ไม่ค่อยหายนะคะอันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการบำรุงรักษาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆคนไหนไม่เข้าใจไหมคะวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดแค่นี้นะคะลูก
ครับ
ฝาก ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะกลับมาดูย้อนหลังได้นะคะตรงไหนที่เด็กไม่เข้าใจนะคะก็คือ อันดับแรกก็คืออะไรคะเกี่ยวกับ คำที่มีความหมายตรงกันใช่ไหมคะ shutdown shutdown คืออะไรคะทบทวน shutdown คืออะไรคะลูก shutdown คือปิดอะไรคะ
เครื่อง
ปิดเครื่องใช่ไหมคะต่อไปเครื่อง hang คืออะไรคะเครื่อง hang คือ
เครื่องค้าง
เครื่องค้างนะคะอีเมลคืออะไรคะลูกอีเมลคือ
เมลคือ
อะไรคะเด็กๆ
ไป
อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์
ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะต่อไปอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตคืออะไรคะเด็กๆอินเทอร์เน็ตคือ
เครือข่าย
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะต่อไปเว็บไซต์คืออะไรคะเด็กๆเว็บไซต์คือ
ที่อยู่เว็บ
ที่อยู่ของเว็บนะคะรูปภาพแรกเขาเรียกว่ารูปภาพอะไรเอ่ยภาพแรกอยู่ในแบบฝึกหัดนักเรียนรูปภาพแรกคืออะไรคะ
ที่อยู่ของ
จออะไรคะ
จอคอมพิวเตอร์
จอภาพใช่ไหมคะจอภาพใช่ไหมคะอันที่สองเขาเรียกว่ารูปภาพ
คีย์บอร์ด
อันที่สองเขาเรียกว่ารูปภาพอะไรคะ
คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์
บอร์ดนะคะ หรือว่าแป้นพิมพ์นะคะ อันที่สามคืออะไรเอ่ย ข้อที่สามคือ
เมาส์
เมาส์นะคะ อันที่สี่เรียกว่ากล่องอะไรคะลูก
กล่อง
กล่องอะไรคะ
เคสหรือ CPU
กล่อง CPU หรือว่าเคสใช่ไหมคะส่วนมากเด็กๆจะชอบพูดว่ากล่อง CPU อันสุดท้ายก็คือแผ่นอะไรเอ่ย อันสุดท้ายคือแผ่น
แผ่นดิสก์
ดิสก์นะคะ หรือว่า CD นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดแค่นี้วันนี้นะคะมีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะเด็กๆ มีไหม พัชรพล
ใช่ครับ
พัชรพล พัชรพลเข้ามาวันนี้เข้ามากี่คนนะคะ ตอนนี้เด็กเข้ามา9คนนะคะ ขอดูชื่อก่อนสุภกร ภูริพัฒน์ ปิยพร ปิยวัน พานุพงศ์ พัชรพล ดานุนาย พานุพงศ์ ณัฐวัฒน์ สุภกรเข้ามา9คนเช็คชื่อก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคนะคะ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะ มีไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วเราจะจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้แล้วให้เด็กๆไปอ่านวันจันทร์ ให้เด็กๆไปอ่านในเรื่องภัยเงียบมาก่อนนะคะ ให้เด็กๆไปอ่านภัยเงียบนะคะ มาก่อนนะคะพรุ่งนี้เราจะมาวันจันทร์ขอไปวันจันทร์เราจะมาเรียนในเรื่องของภัยเงียบบทที่3นะคะ ลูกเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
ครับ
ไปอ่านเนื้อเรื่องมาก่อน ไปศึกษาในเรื่องมาก่อนเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะเด็กๆ
ครับ
วันจันทร์ให้เด็กๆนะคะเสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมนะคะ ให้เด็กๆไปอ่านเนื้อเรื่องมาแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ส่ง แต่งนิทานมานะคะ ให้ส่งมานะคะ คะแนน10คะแนนนะคะ ลูกถ้าใครไม่ส่งก็ไม่มีคะแนนนะคะ คะแนนเก็บนะคะ เข้าใจไหมคะ เด็กๆต้องส่งด้วยแต่งด้วยแต่งเองนะคะ เด็กๆนะคะ ต้องแต่งเองนะคะแต่งขึ้นมาเองนะคะ ไม่ต้องดูจาก Google หรอกนะคะ ให้เด็กๆแต่งขึ้นมาเองนะคะ ให้เด็กๆแต่งเรื่องเหมือนกับทอฟฟี่นะคะเขาแต่งมาเองทอฟฟี่ส่งมาเป็นคนแรกเลยนะคะ ที่เหลือยังไม่ได้ส่งชื่อนะคะ ใครยังไม่ส่งพอเด็กๆแต่งชื่อเรื่องเสร็จแล้ว แต่งเรื่องเสร็จแล้วให้เด็กๆวาดภาพเฉพาะเรื่องที่เด็กๆแต่งมาว่าชื่อเรื่องอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กระต่ายกับเต่าเพราะว่ากระต่ายกับเต่าวิ่งแข่งกันอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆส่งมาทางไลน์ส่วนตัวชื่อนะคะส่งมาแค่ทอฟฟี่คนเดียวนะคะ ที่เหลือนั้นยังไม่ได้ส่งนะคะ เข้าใจไหมคะ แต่ถ้าเราเปิดเทอมเราจะได้ทำแบบรูปเล่มนะคะ จากการเป็นกลุ่ม อันนี้ก็คือให้ทำเดี่ยวนะคะทำเป็นเล่มเล็กแผ่นเดียวนะคะ ทำเป็นของใครของตัวเองนะคะ ให้เด็กๆฝึกแต่งเรื่องเหมือนกับเราเขียนเรื่องจากภาพนะคะ เข้าใจไหมคะ แต่งเรื่องขึ้นมาเองนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆสงสัยอะไรอีกไหมคะ ถ้าไม่สงสัยแล้วนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆไปรับประทานอาหารเที่ยงนะคะ จากนั้นก็รอเรียนวิชาตอนบ่ายนะคะ เข้าใจไหมคะลูก ใครสงสัยอะไรไหมคะ
ครับ ไม่ครับ
ถ้าเด็กๆไม่สงสัยอะไรแล้วนะคะ ไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ